สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับก็มีวัตถุมงคลนะครับ ของหลวงปู่อิ่มนะครับ เป็นงานเลี่ยมกรอบนะครับ มีหลวงปู่อิ่มหลวงปู่เถิง เป็นงานเลี่ยมกรอบมาอัปเดตให้พี่ๆกันนะฮะสำหรับ EP วันนี้นะครับ ชอบถูกใจรายการไหนนะพี่นะทักกันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับ EP นี้ก็เป็น EP เลี่ยมกรอบนะฮะคัดมาให้แล้วก็มีรายการเด็ดๆนะฮะท้ายคลิปนะฮะที่แบบไม่เลี่ยมกรอบก็มีมาแบ่งปันให้พี่ได้รับชมกันนะครับ เดี๋ยววันนี้ครับเรามาลองเลือกชมดูพี่ชายนะฮะชอบถูกใจองค์ไหนนะฮะพี่ทักมาได้เลยนะครับ ทักมาได้เลยนะครับนะเดี๋ยวเรามาเริ่มจากรายการแรกกันเลยครับ กับรุ่นโชคดีนะครับนะกับรุ่นโชคดีนะครับ แล้วก็จะมีเหรียญนั่งพานมาอัปเดตให้พี่ๆด้วยนะครับนะเดี๋ยวเรามารุ่นเป็นของหลวงปู่อิ่มกันก่อนแล้วกันนะครับนะ มาหลวงปู่อิ่มรายการแรกครับเป็นงานเพ้นท์ครับ รายการนี้รุ่นโชคดีนะพี่นะเลข code number มันเลข23ฮะองค์นี้แบ่งปันนะฮะพี่ๆนะครับนะนี่ ที่400 บาทนะครับ งาน paint นะครับนะ400 บาทนะครับ รายการที่1นะครับ ต่อมารายการที่2ครับรายการที่2เลข code number 29ครับ รายการนี้ก็400 บาทนะครับนะ400 บาทนะครับ จับคู่ได้นะจับคู่ผมขอ650พอนะพิเศษให้สำหรับ EP นี้นะจับคู่ผมขอ650พอนะครับ รายการนี้นะ1กับ2นะครับ ต่อมารายการที่3ครับมาเป็นล็อกเก็ตหลวงปู่อิ่มนะฮะด้านหลังอุดมวลสารอุดโค้ดอุดตะกรุดนะฮะเลข code number เลข30ครับรายการนี้เอาไป300 บาท นะครับเอาไป300 บาทครับพี่ชายนะครับฉากฟ้าสวยๆครับรายการที่3รุ่นโชครวยร้อยปีโชคดีร้อยชาตินะครับนะล็อกเก็ตนะ ต่อมาล็อกเก็ตนะครับรุ่นเดียวกันพี่นะรุ่นโชคดีร้อยปีนะฮะรวยร้อยปีโชคดีร้อยชาตินะครับส่วนรายการนี้เลข code number หมายเลข10ครับเป็นพิมพ์เต็มองค์นะครับนะเป็นสีเก่านะครับนี่ รายการที่4ครับ300 บาทนะครับนะจับคู่500ได้นะครับนะ ต่อมารายการที่5ครับรายการที่เป็นฉากขาวครับ นี่ครับด้านหลังนะครับเลข code number หมายเลข25นะครับเลข code number หมายเลข25นะครับรายการที่5นะรายการนี้ก็แบ่งปันให้พี่นะครับนะที่300 บาทนะครับ300 บาทนะครับพี่นะสำหรับรายการที่5 ต่อมารายการที่6เด็ดๆกันบ้างพี่มาเป็นเนื้อนวะเลข code number หมายเลข6วันเกิดหลวงปู่นะรายการนี้สวยๆพี่ชายขอ350 บาทหน้ากากเงินแท้ลงยาสาริกาลงยาพื้นไล่สีขอบขาวฮะ350 บาทพี่เนื้อนวะเลขเกิดเลขวันเกิดหลวงปู่นะครับนะ ต่อมาครับพี่ชายรายการนี้นวะนะครับหมายเลข4นวะพายเงินหน้ากากเงินนะฮะนี่ฝั่งเพชรหน้าข้างหน้าเต็มสูบครับ นี่ฮะรายการนี้ก็350 บาทนะครับชอบแบบไหนเลือกเลยพี่ชายนะครับกับรายการนี้นวะพลายเงินครับรายการที่7นะครับ รายการที่8ครับ รายการที่8มาเป็นเนื้ออัปปาก้าเลข code number 26รวมกันที่8ครับอัปปาก้าฝังพลอยเต็มสูบครับอัปปาก้าซาตินฮะรายการนี้แบ่งปันให้พี่เบาครับรายการที่9แบ่งปันให้พี่ที่250 บาทพอพี่องค์นี้มีมาองค์เดียวนะ250 บาทพอพี่รายการที่8นะครับ ต่อมาครับเป็นรุ่นนั่งพานครับพี่นะครับเป็นรุ่นนั่งพานวันนี้เข้ามาประมาณ7องค์นะครับนะมาลุยกันต่อนะฮะสำหรับรายการที่9นี่ฮะ เป็นนั่งพานหลวงปู่อิ่มรุ่นแรกนะครับเป็นนั่งพานเจริญพรรุ่นแรกครับ เลข code number หมายเลข2ครับรายการนี้เอาไป250 บาทพอพี่รายการที่9นะครับ ต่อมารายการที่10เป็น black rhodium ลายดำฮะ black เงินพี่นี่เลข code number 36รวมกันที่9 black ดำครับพี่นะรายการนี้เอาไป250 บาทเหมือนกันพี่รายการที่10นะครับต่อมาครับรายการที่11ครับมาลุยกันต่อนะครับเป็นเนื้ออัปปาก้าลงยาเหลืองนะครับหาง ไก่ไล่สีครับนี่เลข code number หมายเลข6ครับนะเนื้ออัปปาก้าซาตินนะครับรายการนี้ก็เอาไป250 บาทครับพี่ชายรายการที่11ฮะ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปพี่เป็นรายการที่12นี่ครับมาเป็นเนื้อทองทิพย์นะฮะซาตินไม่ตัดปีกตอก9รอบด้านหลังนะฮะฝังตัดชิดฮะ ด้านหลังฝังตัดชิดหลวงปู่เลข code number หมายเลข34ครับ นี่ฮะรายการนี้ขอที่300 บาทนะครับรายการนี้ขอ300 บาทครับพี่ชายรายการที่12ฮะ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปรายการที่13 13เป็นเนื้อลมดำหน้ากากนะฮะในหน้าไก่นะครับเป็นทองแดงผิวไฟนะฮะองค์หลวงปู่เป็นทุบทองเลข code number หมายเลข5นี่ฮะรายการนี้220 บาทพอพี่นะครับ220 บาทพอพี่รายการที่13นะครับ ต่อมารายการที่14ครับรายการที่14มาเป็นเนื้ออัปปาก้าซาตินลงยาแดงลงยาราชาวดีครับเลข code number ตัวเดียวหมายเลข6ครับรายการนี้ก็เอาไปพี่250 บาทครับพี่ชายรายการที่14ครับเนี่ย ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปรายการที่15รายการที่15มาเป็นนะฮะกะไหลเงินลงยาม่วงฮะ นี่ฮะ ไอ้อัปปาก้าขัดเงานะอัปปาก้าขัดเงาลงยาม่วงหน้าหลังฮะเลข code number หมายเลข25นะรายการนี้ก็เอาไปพี่ชายนะครับ280 บาท280 บาทสวยๆพี่ชายนะครับสำหรับรายการนี้รายการที่15ครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปครับเป็นรายการที่16เป็นอัลปาก้าขัดเงาเหมือนกันพี่นะครับนี่ฮะ16เป็นอัลปาก้าขัดเงาเหมือนกันครับพี่เลข code number หมายเลข26ฮะรายการนี้ก็280 บาทสามารถจับคู่ขัดเงาด้วยกันได้เป็นคู่ละ500นะพี่นะรายการนี้รายการที่16ครับนี่ฮะ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่17ครับ17เป็นเนื้ออัลปาก้าซาตินนะครับหางพญาไก่ธงชาติ เนี่ย เลข code number 28ครับรายการนี้ขอ240 บาทพอพี่นะครับขอ240 บาทพอพี่นะครับรายการนี้นะครับนี่ฮะขอ240 บาทพอพี่รายการที่17นะครับ ต่อมาครับพี่ชายแล้วฮะรายการถัดไปรายการที่18มาเป็นเนื้ออัลปาก้าซาตินเลข code number หมายเลข18ครับรายการนี้รายการที่18แบ่งปันให้พี่ๆนะครับที่240 บาทเหมือนกันพี่นะฮะ240 บาทเหมือนกันพี่ชายนะฮะสำหรับรายการที่18นะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่19มาเป็นเนื้ออัลปาก้าขัดเงาฮะ19มาเป็นเนื้ออัลปาก้าขัดเงาลงยาแดงหน้าหลังพี่ชายนะครับเลข code number หมายเลข28นะครับ นี่ฮะ28หรือ29นะนี่ฮะ รายการนี้ก็280 บาทเหมือนกันครับพี่ชายนะฮะสำหรับรายการนี้นะครับ280 บาทเหมือนกันนะครับรายการที่19นะครับ ต่อมารายการที่20ครับ รายการที่20นะครับเป็นเนื้อนะฮะเนื้ออัลปาก้าขัดเงานะครับ เป็นเนื้ออัลปาก้านะครับฝังตัดชิดนวะเลข code number 30นะฮะรายการนี้นะครับนะสอดไส้ครับเหมือนเหรียญนะครับนะสอดไส้เหมือนเหรียญ10 บาทบ้านเราฮะนี่ฮะนี่ฮะสอดไส้นะครับสวยๆเลยรายการนี้ขอ350 บาทพี่สวยมากรายการสอดไส้สวยมากพี่นะครับรายการที่10 20นะครับนะรายการ20นะองค์นี้ขอ300 บาทพอพี่นะครับต่อมาครับรายการที่21ครับ รายการ21รายการนี้เป็นเนื้ออัลปาก้าซาตินลงยาราชาวดีครับเลข code number เลข36รวมกันได้9ครับรายการนี้ก็250 บาทนะครับรายการ21นะครับ250 บาทนะพี่นะต่อมาครับพี่ชายรายการสุดท้ายครับ ไม่ใช่รายการท้ายพี่ไม่ใช่รายการท้ายนะรายการที่22รายการ22มาเป็นนะฮะชุบทองครับ12เป็นชุบทอง นี่ฮะ12มาเป็นชุบทองนะครับเลข code number หมายเลข24ครับนะชุบทองรายการนี้เอาไป250 บาทสวยมากพี่นะนี่สวยเลยนะครับเอาไป250 บาทนะครับ ต่อมาครับนะรายการสุดท้ายนะครับโดนอากาศนิดนึงพี่ โดนอากาศนิดนึงนะครับนี่ รายการท้ายโดนอากาศนิดนึงนะฮะ ผิวจะโดนอากาศนิดนึงนะนี่ ใครรับแจ้งได้พี่ขอ250 บาทได้2องค์เลย ขอ250 บาทได้2องค์เลยพี่ชุบทองกับชุบเงินนะครับตอนนี้กลางวันนี้ก็มีแบ่งปันเบาพี่ชายนะครับนะก็เป็นประมาณนี้นะชอบถูกใจรายการไหนพี่ทักมาได้เลยนะครับสำหรับนี้กราบขอบพระคุณพี่ท่านติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากครับ